แต่จริงๆมันก็แบบว่าเดินทางด้วยรถก็ได้เนาะ ไม่ล่องเรือยางเหมือนมาไม่ถึงเนาะ
เป็นการเดินทางไปหาน้ำตกที่ยาวนานที่สุด
เอมเดินทางจากกรุงเทพไปยังตัวเมือง ห้า ชั่วโมง
และเดินทางจากตัวเมืองตากไปยังอุ้มผางอีก แปด ชั่วโมง และยังต้องล่องเรือยางไปหาผาเลือดอีก สาม ชั่วโมง นั่งรถจากผาเลือดไปหาน้ำตกอีก สี่สิบ นาที และยังต้องเดินเท้าเข้าไปหาน้ำตกอีก สามสิบ นาที
สี่วันสามคืนเพื่อเธอ
ทีลอซู
Take a photo.
เห็นควันไหมวะโอ้ยทีลอซูขึ้นชื่อว่าได้เป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ติดอันดับ หก ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย โอ้โห โอ้โห โอ้โห